คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ สวัสดีครับ โกเฮง 89 Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นโลมานะฮะ ด้วยทุน เจ็ดสิบ ครับผม ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ เชิญรับชมได้เลยนะครับ องุ่นครับผม ดอกแรกนะฮะ ไปดูอันต่อไป ไม่มี อันนี้ได้โล่กับองุ่นนะฮะ ได้สิบครับ มีคอมโบหรือเปล่า ไม่มีคอมโบ <coughs> สิบเหรียญครับผม มีคอมโบหรือเปล่า ไม่มี องุ่นนะครับ มีคอมโบไหม ได้แจกันด้วยนะครับผม อีกที ไม่มีครับ โล่มาอย่างสวยแต่ไม่มี อย่างเซ็ง ได้องุ่นครับผม ใครที่สนใจอยากจะฝากเล่นนะครับผม กดใต้ description ด้านล่างเลยนะครับผม ถ้ามีอะไรก็ สอนผมได้นะครับผม หรือว่ามีสูตรมีอะไรจริงๆก็บอกผมได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูนะครับผม โบนัสครับผม ตีสิงโตแล้ว มาลองดูว่าจะได้กันเท่าไหร่นะครับ เริ่มเลย มา ทางขวาครับผม ดาบคู่ โดนเต็มๆครับผม สามร้อยโอ้โห เดี๋ยวผมจะลองดูทางซ้ายนะ ทางซ้ายได้ดาบคู่ ฟัน ไม่โดน ซ้ำเหงาครับผม จัดไป ได้โล่ <laughs> โอ้ย มาทางนี้ทางขวาครับ ได้ดาบ ร้อยห้าสิบครับผม จัดไป โดนตีคืนด้วย รอบนี้นี่ ตรงกลาง โดนเปล่า ไม่โดน ทางขวา ได้อีกร้อยห้าสิบครับผม น่าจะครบแล้ว อีกครั้งหนึ่งทางไหนดี ทางขวาแล้วกัน อือหือหลบเก่งจริงๆ ทางกลาง หลบอีก ทางซ้ายโล่แหม่ แต่อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม อันนี้ผมได้มาหกร้อยเก้าสิบนะครับผม ไปต่อกันเลย เริ่มดีเลย์แล้วนะครับเนี่ย มาครับผมสิงโตนะฮะ ได้ขวานนะ <coughs> มี combo ไหม ไม่มี combo เหนื่อยนะเนี่ย ได้โลครับ มี combo หรือเปล่า ได้เสือด้วย ได้สิงโตครับไม่ใช่เสือขออภัย ยังไม่ได้ free spin เลยครับสักครั้งเลยเนี่ย อย่างเหนียวอะ แต่ก็ได้มาหกร้อยแล้ว <laughs> วันนี้ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะหยุดหรือจะไปต่อดี ผมเดี๋ยวลองดูอีกสักพักหนึ่งนะ ได้โล่ครับผมองุ่นกับโล่ครับเจ็ดสิบห้าครับผมมี combo ต่อไหม ไม่มี แจกันครับผม เดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet นะครับเป็นสี่สิบห้าบาท หกสิบ เพิ่ม bet เป็นหกสิบนะครับผม วายมาครับผม มาดูนะฮะ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงอีกอีกรอบหนึ่งดูว่าจะได้ไหม จะถึงพันหรือเปล่า ได้สิงโตกับโล่ครับผมหกสิบ combo ไหมไม่มี combo spin วายมา วายกับโล่มาครับ อือหือใจกันมาครับเรียงห้าครับผม ร้อยยี่สิบครับ องุ่นครับผม สองร้อยแปดสิบ combo สามครับมี combo สี่ไหม ไม่มีครับผม อันนี้ได้สี่ร้อยสี่สิบนะฮะ ได้เพิ่มมาโอ้เป็นพันกับห้าสิบห้าบาทฮะอันนี้ผมจะพอแล้วนะครับผมยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับไปถอนแล้วผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย